สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูความคืบหน้า สิ่งหนึ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตนะครับที่น้อง ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆสิ่งนี้ก็คือบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนี่เข้ามา เป็นนักร้องวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ถึงปีนะครับก็สามารถสร้างบ้านของตนเองเป็นผลสำเร็จ ในความฝันของ น้องอุ๋งอิ๋งตอนเด็กๆนะครับน้อง ฝันและคิดไว้ว่าอยากจะสร้างบ้าน ให้ครอบครัวได้อยู่กันอย่างมีความสุขวันนี้น้องก็ ประสบผลสำเร็จมีบ้านเป็นของตนเองแล้วนะครับบ้านหลังใหญ่โตเริ่มเทิ่มเลยนะครับเรียกว่าอาณาจักร ของน้องอุ๋งอิ๋งเลยก็ว่าได้นะตอนนี้นายช่างกำลังสร้างรั้วเนาะทั้งสี่ด้านนะครับ เพื่อจะได้เป็นพื้นที่มิดชิดเป็นส่วนตัวเนาะจะได้มีความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินเนาะเป็นพื้นที่ส่วนตัว บ้านหลังใหญ่โตเริ่มเทิ่มเลยเนาะ สิ่งหนึ่งที่น้องใฝ่ฝันที่สุดก็คือ มีบ้านให้ครอบครัวได้อยู่ นะให้มีความสุข ตอนเด็กน้องก็นอนข้างคอกวัว <laughs> ตอนนี้น้องมีโอกาสแล้วเนาะน้องเป็นนางเอกหมอลำเนาะมีรายได้ ทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้กำลังขาขึ้นเนาะขาขึ้น นอนก็ได้เงินหมื่นตื่นก็ได้เงินแสนนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ตื่นนอนมาปุ๊บอ่าก็มีบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่แวะไปที่บ้านเห็นไหม พอตื่นปุ๊บได้เงินทันทีรับทรัพย์ทันใด เอฟ ซี เอามาให้ถึงบ้านนะ พอมาทำงานนะรถตู้มาถึง ก็ยังไม่ทันลงรถก็มีบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ล้อมล้อมเต็ม <laughs> ลงมาปุ๊บก็ เอฟ ซี แม่แม่ทั้งหลายเนาะ เข้าไปถ่ายรูปแล้วก็ให้มาลัยเนาะให้เงิน กันจ้าละวันเลยนะครับในแต่ละวันนะน้องอุ๋งอิ๋งนะรับทรัพย์อย่างเดียวเลย มาลัยหน้าเวทีใช่ไหมทุกวันเลย ไม่ว่าน้องจะไปที่ไหนนะก็มีแต่คนรักนะคนเมตตาเอ็นดูน้องอ่ะมอบความรักมอบ มาลัยให้เต็มไปหมด ก็มีนักข่าวเนาะได้มาทำข่าวเกี่ยวกับบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะอาณาจักรน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็สุดประทับใจแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งที่ สามารถสร้างบ้านเป็นของตัวเองได้สำเร็จเนาะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง จากการที่ตัวเองชอบในการร้องเพลงเนาะ เดินตามฝันจนประสบความสำเร็จนะ ไม่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะไปที่ไหนก็ตามนะตามที่เห็นการปฏิบัติตัวของน้องอุ๋งอิ๋งนี่น้องอุ๋งอิ๋งนี่จะเป็นคนที่ชอบนะชอบให้การช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเจอคนแก่คนที่ด้อยกว่านะคนที่ด้อยโอกาสคนที่ยากจนนะไม่ว่าสัตว์หรือแมวหรือหมานะน้องจะช่วย ให้การช่วยเหลือนะ ซื้อของให้กินบางทีก็ให้เงินคนแก่นะคนชรา คนพิการก็เห็นให้อยู่นะ ก็ให้ตามอัธยาศัยตามที่ว่า เงินอาจจะไม่เยอะแต่มันก็สามารถช่วยนะทำให้บรรเทาความเดือดร้อนได้นะครับ ทุกวันนี้ชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งนะ กิจวัตรประจำวันของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่เลยนะครับก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมนะ ชีวิตสาวรากหญ้ากินง่ายอยู่ง่ายเนาะไม่ เย่อหยิ่งจองหองนะทุกวันนี้นะครับสิ่งที่การันตีน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ที่บ่งบอกว่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายยังให้ความรักความเอ็นดูนะครับที่ support โอนเงินมาลัยนะมาลัย ทุกวันเลยไม่ว่าจะอยู่ข้างล่างที่บรรดา เอฟ ซี เอามาให้อยู่ด้านหน้าเวทีทุกวันน้องจะได้ทุกทุกวันเลยนะครับ นี่เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ ไม่ได้เป็นอย่างที่ ชาว Bully ทั้งหลายหาว่าน้องเป็นมาลัยทิพย์อะไรก็ว่าเนาะ แต่สิ่งที่จริงสิ่ง ที่ยืนยันได้เลยนี่มันคือของจริงนะครับบ้านหลังมาเริ่มเทิมนะมาลัยก็ได้รับอยู่ทุกวี่ทุกวัน กระแสน้องอุ๋งอิ๋งทุกวันนี้ยังไม่ตกเลยนะครับ ไม่ว่าน้องจะไปที่ไหนก็จะได้ความรักความเอ็นดูจากบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อย่างล้นหลามเลยนะครับ คนที่รักชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋งก็รักนะครับแต่ว่าคนไม่ชอบก็จะคอยจ้องตำหนิอยู่นั่นแหละ น้องอุ๋งอิ๋งเองนะครับน้องก็เคยพูดน้องก็เคยประกาศว่าน้องเสียงร้องของน้องเนี่ยไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับก็เสียงดี พอใช้ได้อ่าลักษณะนี้ น้องก็พยายามฝึกซ้อมตลอดนะครับแต่ก็ยังมีคนที่ไม่ชื่นชอบนะ ก็คอย Bully น้องเสียงน้อง อย่างนู้นอย่างนี้เสียงไหลอย่างนู้นอย่างนี้ ร้องเพลงอะไรก็ไม่เพราะอ่าคนมันไม่ชอบก็คือไม่ชอบเนาะ บางทีน้องร้องเพลงหน้าเวทีมันร้องหลายๆเพลงใช่ไหม มันก็ต้องเหนื่อยบางที บางเพลงอาจจะเสียงมันจะไหลอ่าไม่เต็ม นะมันก็มีบ้างเป็นธรรมดาอาจจะซ้อมเพลงนั้นน้อยลงหรือว่า เพลงเพลงนั้นมันไม่เหมาะกับเสียงน้องมันก็เป็นไปได้นะครับในการที่ร้องสด มันไม่เหมือนกับการบันทึกเสียงในห้องอัดเสียงนะครับ เวลาบันทึกเสียงนี่เสียงมันจะเพราะนะครับมันเงียบสนิทไม่มีอะไรมารบกวนไงแต่ว่าอยู่ด้านหน้าเวทีนี่มันร้องสดๆมันก็คนละอย่างนะครับ ไอ้พวกที่ชอบ Bully เนาะ Bully น้องคอมเมนต์ด่าเสียหาย คอมเมนต์ตำหนินะ ลบหลู่น้อง น้องร้องเพลงได้นับว่าบุญแล้วนะเก่งแล้วคนที่บูลลี่น้องคุณมีความสามารถที่จะร้องเพลงเพราะเหมือนน้องว่าไหม ก็ไม่เลยแต่คนพวกนี้คนประเภทนี้ อชอบดูถูกเขาแต่ไม่มองอตัวเองอะตัวเองมีความสามารถแค่ไหนนะครับน้องเองก็พยายามพัฒนาฝีมือในการร้องนะฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลานะครับแต่สิ่งหนึ่งเลย ที่น้องทำให้พ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รักนี่คือการประพฤติปฏิบัติตัวของน้องเองนะครับ น้องเป็นคน กันเองไม่เย่อหยิ่งจองหองน้องอ่อนน้อมถ่อมตน นะกับบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกครั้งที่ได้รับรางวัลจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องจะยกมือไหว้ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ นะใครก็ตามที่หยิบยื่น มาลัยหรือกำลังใจเนาะเงินทองให้น้องก็จะยกมือไหว้ตลอดตลอดเวลาที่ได้เห็นน้อง โลดเล่นในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในสื่อโซเชียลต่างๆนี่จะเห็นน้องยกมือไหว้ตลอดเลยครับนี่แหละสิ่งนี้แหละ มันเป็นการที่น้องประพฤติตัวทำให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รักนะครับ ไอ้คนที่ประเภทที่ชอบบูลลี่น้องนะนะลดลดลงมั่งก็ดีนะไม่ชอบ ก็อย่าไปบูลลี่เขาดูตนเองว่าตนเองอะมีความสามารถที่จะสู้กับน้องอุ๋งอิ๋งได้ไหมนะอ่ามันต้องคิดบ้างบางทีต้องกลับไปมอง เงาหัวของตนเองว่าตนเองมีความสามารถพอไหมที่จะไปลบหลู่น้องอุ๋งอิ๋งเขาอะนะน้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่ขี้ไก่นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเลิศทุกสิ่งทุกอย่าง นะมันก็เป็นธรรมดาไม่มีใครหรอกครับศิลปินทั่ว โลกมันไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องมีผิดพลาดมันก็ต้องมีเสียงไหลมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาบางครั้งมันอาจจะมีปัจจัยอื่นผสมลงเข้าไป เช่นบางครั้งอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอโหมงานหนักมากไปใช่ไหมออกกำลังกายน้อยอ่าอาจจะเป็นไปได้เหนื่อย นะมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ทั้งนั้น แต่เวลาที่น้องบันทึกเสียงนะเห็นไหมเสียงน้องเพราะอ่า ถึงร้องสดแต่ก็บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี้รักนะครับคนที่ไม่รักก็ไม่เป็นไรก็อยู่ห่างๆเนาะ รักใครก็รักมันนะครับ นะคนที่รักน้อง มีมากกว่าคนที่ไม่รักนะครับ